ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัด มหาวนารามนะครับ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็น พระอารามหลวงนะครับ มีพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับที่อยู่ด้านในเป็น พระคู่บ้านคู่เมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวอุบลให้ความเคารพศรัทธามาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เข้าไปชมภายในวัดแล้วก็ไป กราบไหว้ขอพรพระเจ้าใหญ่อินแปงด้านในเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นประตูทางเข้านะครับของวัดมหาวนารามนะครับ ส่วนพอเข้ามาด้านในนะครับที่อยู่ฝั่งทางด้านขวามือนั้นนะครับ ก็จะมีพระมหาจักรพรรดินะครับ ให้ เราได้กราบไหว้นะครับ ก่อนที่ จะไปชมพระอุโบสถกับพระวิหารนะครับอยู่ด้านด้านหน้านั้นนะครับก็จะมีบริเวณที่ให้จอดรถได้นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือนั้นก็จะเป็นวชิระอาสน์ พระกิติ ญาณโสพลนะครับ ครับผมจะพาท่านผู้ชมชมบริเวณรอบๆพระอุโบสถกับพระวิหารนะครับ โอ้โหที่ เห็นอยู่นะครับด้านซ้ายนั้นเป็นพระอุโบสถนะครับ กับพระวิหารหลังใหญ่ที่สวยงามมากเลยนะครับที่เห็น ตรงยอดหลังคานั้นนะครับเป็นยอดเจดีย์ที่สวยงามมากเลยนะครับ วัดมหา วรารามนะครับเป็น พระอารามหลวงนะครับชั้นตรีชนิดสามัญได้รับพระราชทานเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีประมวลภาพกิจกรรมนะครับให้เราได้ชมได้ ศึกษาดูนะครับ ตรงบริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับให้เราได้มา กราบไหว้บูชาพญานาคเก้าตระกูลนะครับ พญานาคเก้าตระกูลนั้นโอ้โหสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมได้เดินทางมาเที่ยวที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมว่า สักครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวหรือว่าเดินทาง ไปทำธุรกิจที่ไหนนะครับหรือว่าทำกิจธุระเสร็จแล้ว ผมว่าวัด มหาวนารามนั้นนะครับก็เป็นวัดแห่งหนึ่งที่ ท่านผู้ชมไม่ควรที่จะพลาดในการเข้ามา กราบสักการะนะครับซึ่งเป็นวัดที่ เก่าแก่อีกวัดหนึ่งของ เมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วัดป่าใหญ่พระเจ้าใหญ่อินแปลงหรือชื่อทางการว่า วัดมหาวนาราม หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกอย่างคุ้นเคยว่าวัดป่าใหญ่ ตั้งอยู่บนถนนสรรพสิทธิ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง มากับการก่อตั้งจังหวัดอุบลราชธานี ภายในพระอุโบสถ มีพระพุทธรูปองค์ประธานชื่อพระเจ้าใหญ่อินแปลง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ก่ออิฐถือปูน กับลงรักปิดทอง ลักษณะองค์พระเป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบลาว หน้าตักกว้างประมาณ สาม เมตร สูงจากเรือนแท่นถึงเปลวพระโมลี ห้า เมตร ประวัติเล่าสืบต่อกันมาของพระเจ้าใหญ่อินแปลง มีมากมายตั้งแต่การสร้างพระเจ้าใหญ่อินแปลงมีด้วยกันสามองค์ โดยองค์หนึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดอินแปลง มหาวิหารนครเวียงจันทร์ ประเทศลาว ปัจจุบันมีอายุประมาณพันกว่าปี พระพุทธรูปอีกองค์ประดิษฐานอยู่ที่วัดอินแปลง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ซึ่งก็มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดอินแปลงมหาวิหาร ส่วนองค์สุดท้ายคือพระเจ้าใหญ่อินแปลง ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี และมีอายุเกือบ สองร้อย ปีแล้ว สำหรับประเพณีปฏิบัติต่อพระพุทธรูปองค์นี้ ในวันเพ็ญเดือนห้าหรือในเดือนเมษายนของทุกปี จะมีการทำบุญตักบาตร เทศมหาชาติชาดก และสรงน้ำปิดทอง พระเจ้าใหญ่อินแปลง การสร้างพระเจ้าใหญ่อินแปลงเกิดขึ้นหลังจากพระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวคำผง ได้ก่อสร้างเมืองอุบลราชธานี ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำมูล พร้อมได้ก่อสร้างวัดที่ริมฝั่งแม่น้ำมูล โดยวัดแห่งแรกของจังหวัดที่มีชื่อว่าวัดหลวง เพื่อให้เป็นสถานที่ใช้ทำบุญทำกุศลของประชาชนทั่วไป ภายหลังก่อสร้างวัดหลวงเสร็จสมบูรณ์ พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ได้นิมนต์พระธรรมมโชติวงศาซึ่งเป็นพระมหาเถระสายวิปัสสนากรรมฐาน พร้อมพระภิกษุสามเณรมาอยู่จำพรรษาสนองศรัทธาของประชาชน แต่เมื่อพระธรรมมโชติวงศาเข้ามาจำพรรษาเล็งเห็นว่าวัดหลวงแห่งนี้เป็นวัดบ้าน หรือฝ่ายคามวาสี ตั้งอยู่ใจกลางเมืองไม่เหมาะแก่การปฏิบัติ สมณธรรม วิปัสสนากรรมฐาน จึงได้แสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรม เจริญวิปัสสนากรรมฐานใหม่ โดยพิจารณาเห็นว่าป่าดงอู่พึ่ง ห่างจากวัดหลวงไปทางทิศเหนือประมาณ หนึ่งร้อย เส้น มีหนองน้ำชื่อหนองสะพัง เป็นสถานที่สงบวิเวกเหมาะแก่การตั้งเป็นสำนักสงฆ์ ให้ชื่อว่าวัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์คู่กับวัดหลวง แต่ยังไม่ทันได้ตั้งเป็นวัดให้สมบูรณ์เรียบร้อย พระประทุมวรราชสุริยวงศ์ผู้เป็นเจ้าเมืองอุบลราชธานีคนแรกก็ถึงแก่อนิจกรรม ลงเมื่อพ.ศ.
สองพันสามร้อยยี่สิบสาม กระทั่งเจ้าเมืองคนที่สองคือ พระพรหมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวทิศพรหม ได้มาก่อสร้างวิหารในวัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์เมื่อพศสองพันสามร้อยสี่สิบแปด และปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัดประจำเจ้าเมืองคนที่สองและให้ชื่อว่าวัดป่าหลวงมณีโชติแต่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่า วัดหนองตะพังหรือ หนองสะพัง ตามชื่อหนองน้ำที่อยู่ใกล้เคียง โดยมีพระมหาราชครูศรีสัทธรรมวงศา เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกและพระมหาราชครูศรีสัทธรรมวงศาเป็นผู้สร้างพระพุทธรูป พระอินทร์แปลงหรือพระเจ้าใหญ่อินแปลง องค์ปัจจุบันเป็นพระประธานประจำวัดป่าแห่งนี้ ส่วนชื่อวัดได้มีการเปลี่ยนชื่อวัดรวมสองครั้งเป็นวัดมหาวันและเปลี่ยนตามสมัยนิยมอีกครั้งชื่อว่าวัดมหาวนาราม แต่ความหมายของชื่อก็ยังคง เดิมคือแปลว่าวัดป่าใหญ่ส่วนพระพุทธรูป พระเจ้าใหญ่อินแปลงหลังก่อสร้างเสร็จก็ได้รับความเคารพบูชา จากชาวเมืองมาโดยตลอด ครับผมก็ได้กราบไหว้นมัสการขอพร กับพระเจ้าใหญ่อินแปลง ให้ประสบผลสำเร็จ ให้ท่านผู้ชมของผมพ้นจากทุกภัยอันตรายใดๆ ขอให้มีแต่ความสุขมีโชคลาภตลอดไปนะครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพาท่านผู้ชมครับมา ไหว้ พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับที่อยู่ในวัดมหาวนารามนะครับ ที่อยู่ในตำบล ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นพระวิหารสวยงามมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ